วัสดีครับ วันนี้จะมาทดลองใช้งานให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะหาว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ นี่คือสายลำโพงนะครับ ดูนะครับ ถ้ามันถูกขั้วกันนะครับ ไฟจะติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับขั้วให้ดูนะครับ ว่ามันจะติดไหม เอาบวกไปลบ เอาบวกไปลบนะครับ โอเค ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ แปลว่าเครื่องนี้ใช้ได้จริงนะครับ เดี๋ยวสลับสายคืนนะครับ ติดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจเอาไปทำใช้งานต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ